ไปติดตามกันต่อนะคะสำหรับผู้ที่เป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตกันบ้างค่ะ ล่าสุดเมืองไทย Smile Trip ค่ะ เที่ยวกินฟินมูที่นครศรีธรรมราชค่ะ คุณสาราร่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า เมืองไทยประกันชีวิตโดยเมืองไทยสมายคลับ เดินหน้าสร้างความสุขและรอยยิ้มผ่านประสบการณ์ท่องเที่ยวสุดพิเศษในกิจกรรม เมืองไทย Smile Trip เที่ยวกินฟินมู at นครศรีธรรมราช พาสมาชิกร่วมทริปสุด exclusive ไปกับหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ตะลุยแดนใต้นครศรีธรรมราช เมืองแห่งวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์และธรรมชาติอันงดงาม พร้อมเติมเต็มความสุขให้สายเที่ยวสายกินสายมูแบบครบครันสำหรับลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิต สมาชิกเมืองไทยสมายคลับที่อยากร่วมทริปสุด exclusive เที่ยวกินฟินมูแบบนี้นะคะ รวมไปถึงกิจกรรมและสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ที่เมืองไทยสมายคลับ คัดสรรมาเป็นพิเศษแบบครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ และตอบโจทย์ความหลากหลายทุกความต้องการเพิ่มเติมได้ที่ เอ็ม ที แอล Click Application สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ค่ะ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นะคะ หนึ่งเจ็ดหกหกกดสี่ เมืองไทยประกันชีวิต หรือศูนย์บริการลูกค้าทั่วประเทศค่ะ
ดีมากเลยนะคะสำหรับเมืองไทย Smile Trip เที่ยวกินฟินมูนะคะที่นครศรีธรรมราชค่ะ
สัมผัสครบทุกประสบการณ์เลยนะคะ